สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันนั่นก็คือว่าทำไมเราถึงรู้แล้วแต่ว่าทำไม่ได้ในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง เคยมีใครเป็นไหมคะที่แบบว่าอ่านหนังสือ self help ไปเยอะแล้วฟังพอดแคสต์ไปเยอะแล้วนะคะ ดู YouTube ไปก็หลายคลิป แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ามันมีปัญหาบางอย่างแหละที่บล็อกตัวเราเองเนี่ยไม่ให้เปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่สามารถข้ามไปจากจุดนี้ได้ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาคุยกันว่า 10 ข้อนะคะที่เดียรวบรวมมาจะมีอะไรบ้าง แล้วมันมีข้อไหนที่ตรงกับเพื่อนๆบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็ต้องมาคุยกันเรื่องของ pain point ที่หลายคนเจอเลยคือว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อน บางทีนะคะ เราอะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีหลายปัญหา มีหลายอย่างที่อยากจะแก้ไขปรับปรุงหรือว่าทำให้ดีขึ้น แต่ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยมันสำคัญไปหมดเลย ทีนี้เราก็เลยเกิดปัญหาว่า เอ้ยแล้วฉันควรจะเริ่มจากตรงไหนก่อน อันนี้คือหลายคนเนี่ยติดอยู่ แต่เดี๋ยวอยากจะแชร์อย่างนี้ค่ะว่าการพัฒนาตัวเองอ่ะมันไม่ได้เหมือนกับการกดปุ่มคอมพิวเตอร์นะที่แบบกดคลิกเดียวแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ ให้จินตนาการว่ามันคือเหมือนกับการปลูกต้นไม้ เราต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีในการปลูกในดินที่เหมาะสมรดน้ำสม่ำเสมอแล้วก็ให้เวลากับมัน มันก็เหมือนกับการที่เราเลือกสิ่งที่เราคิดว่าจำเป็นแล้วก็สำคัญที่สุดกับเราในตอนนี้ เอามาสักหนึ่งอย่างค่ะ ที่จะมาทำให้ดีขึ้น เช่นหากว่าตอนนี้คุณมีภาวะน้ำหนักเกิน แล้วคุณกำลังจะเสี่ยงที่จะเป็นโรคพวก NCD ใช่ไหม สิ่งที่คุณควรจะพัฒนาตัวเองเป็นอันดับแรกเลยคือ ปรับพฤติกรรมการกิน การใช้ชีวิต การออกกำลังกาย อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเหนือกว่าสิ่งอื่นใดเลย เพราะว่ามันกำลังเสี่ยงที่คุณจะเป็นโรคแล้ว อาจจะต้องพิจารณาว่าในชีวิตของเราตอนนี้ค่ะ มันเผชิญอยู่กับอะไร แล้วอะไรที่เราต้องการที่จะแก้ไขหรือปรับปรุงหรือทำให้ดีขึ้น เลือกสิ่งนั้นขึ้นมาก่อนนะคะ pain point ที่ 2 ที่หลายคนคงเคยรู้สึกก็คือ รู้เยอะแต่ทำไม่ได้ อ่านหนังสือไปแล้ว 10 เล่ม ฟังพอดแคสต์ไปแล้ว 50 ตอน ดู YouTube ไปแล้วไม่รู้กี่ร้อยคลิปนะคะ แต่ว่าก็ยังลงมือทำไม่ได้ ทีนี้เราต้องมาคุยกันค่ะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าความรู้กับการปฏิบัตินะคะ มันเป็นคนละเรื่องกัน การที่เรารู้ว่าน้ำตาลไม่ดี ไม่ได้หมายความว่าเราจะเลิกกินของหวานได้ในทันทีจริงไหมคะ การที่เรารู้ว่าออกกำลังกายดีก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปยิมได้ทันที <laughs> สมองของเรานะคะ มันก็มีส่วนที่แบบชอบความคุ้นเคยแล้วก็ชอบความสบาย เรารู้นะว่าควรจะไปออกกำลังกายอะแต่บางทีความสบายมันบอกว่าไม่เป็นไรนะแค่ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคแต่ว่ายังไม่ได้เป็นโรคคือส่วนใหญ่แล้วอะค่ะไอความสบายเนี่ยมันก็จะชนะซะด้วยเนาะถ้าหากว่าเรายังไม่ถึงขีดที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ไหวจริงๆแล้วอะค่ะ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงกับมันดี เราก็ควรจะต้องกลับมาเริ่มจากอะไรที่เราเริ่มได้ง่าย ๆ ก่อนค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณรู้สึกว่าการกินน้ำตาลน่ะมันส่งผลกับอนาคตที่คุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานแน่นอนน่ะ เราอาจจะเลิกการกินน้ำหวานไปเลยไม่ได้นะคะ แต่คุณลดได้ค่ะ เช่นคุณเคยสั่งหวาน100ปกติใช่ไหมคะ ลองสั่งหวานแบบหวานน้อยนะ หรือว่าหวานน้อยที่สุดที่ร้านทำได้เนี่ย ลองดูไหม แล้วคุณจะชินเองนะคะ กับการกินหวานที่มันน้อยลงนะคะทำแบบนี้ไปสักพักหนึ่งอะแล้วคุณจะกลับไปกินหวานเท่าเดิมไม่ได้อีกเลย และพอคุณเริ่มกินหวานได้น้อยลง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นถัดไปคือต่อไปนี้นะคะ คุณจะเริ่มชินกับการกินอะไรที่มันไม่หวานหรือว่าหวานศูนย์ได้ อันนี้เดียแชร์มาจากสิ่งที่เดียเป็นด้วยตัวเองเลยนะคะ ทุกวันนี้เดียไม่สามารถกินอะไรที่มันหวาน 100% ได้อีกแล้ว Painpoint ที่ 3 นะคะ ก็คือกลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ หรือว่าติดกับ comfort zone นั่นเอง หลายคนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่กล้าออกจาก comfort zone ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าสมองของเราเนี่ยมันมีระบบการป้องกันที่มันจะคอยมองหาอันตรายก่อนเสมอค่ะ มันจะคิดถึงสิ่งที่เราอาจจะเสียไปก่อนสิ่งที่ได้มาเสมอ เพราะฉะนั้นมันจะกลัวสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยค่ะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงนะคะ สมองจะส่งสัญญาณให้เราคิดเยอะคิดมากนะคะ คิดแล้วคิดอีกเนาะ แล้วเราก็จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมค่ะ เพราะว่าเรากลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเดิม การใช้ชีวิตแบบเดิมๆ เจอคนเดิมหรือว่าคบคนเดิมนะคะ แล้วสุดท้ายอะค่ะ เราก็มาบ่นกับตัวเองว่า เอ้ย แล้วทำไมเราถึงไม่สามารถเปลี่ยนไปได้เลย การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเลยต้องเริ่มจากการที่เรายอมรับความไม่สบายตัวก่อนค่ะ ยอมรับว่าเราจะรู้สึกแปลกๆในตอนแรกแหละ เวลาที่เราตัดสินใจเปลี่ยนอะไรบางอย่าง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเป็นอันตรายเสมอไปนะคะ Painpoint ที่ 4 ก็คือการเปรียบเทียบค่ะ การเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เราหมดกำลังใจนะคะ ยิ่งในยุคของโซเชียลมีเดียเนี่ยเราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จทุกวันเลยนะคะ คนที่เริ่มต้นมาพร้อมๆกันบางทีเขาไปไกลไปก้าวกระโดดแล้วนะ แล้วเราก็เห็นนะคะ คนอื่นเปลี่ยนชีวิตได้ง่ายๆด้วย สิ่งที่เราเริ่มเปรียบเทียบก็คือเฮ้ยทำไมเขาทำได้ แล้วทำไมเราถึงยังทำไม่ได้เท่าเขา ทำไมเขาถึงทำได้เร็วกว่าเราขนาดนี้นะคะ แต่ในความเป็นจริงนะคะ เมื่อเราย้อนกลับมาดูดีๆเนี่ยเราไม่ได้เห็นความพยายามหรือว่าความล้มเหลวนะคะ ที่เขาต้องเจอที่สำคัญที่สุดนะคะ เดียรู้สึกว่าอันนี้สำคัญมากเลยนะ ก็คือเราทุกคนนะคะ มีจุดเริ่มต้นที่มันแตกต่างกัน เรามีประสบการณ์ มีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความอ่อนแอที่แตกต่างกัน รวมถึงเรามีต้นทุนชีวิตในการที่จะเริ่มต้นเนี่ยไม่เหมือนกันด้วย การเปรียบเทียบมันเลยไม่ช่วยอะไรเลย นอกจากทำให้เราท้อแท้บั่นทอนกำลังใจตัวเอง แล้วอาจจะทำให้เราเลิกพยายามไปในที่สุดค่ะ Painpoint ที่ 5 นะคะ ก็คือการพยายามที่จะพัฒนาตัวเองแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่เห็นผลค่ะ พอไม่เห็นผลนะเราก็เลิกทำ แล้วเราก็บอกว่ามันไม่ได้ผล เพราะว่ามันไม่เหมาะกับเรา การพัฒนาตัวเองอะค่ะ มันเป็นกระบวนการที่ช้านะ มันไม่ได้เหมือนกับการกินยาที่กินไปแล้วอาการดีขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนอ่ะมันเลยต้องใช้เวลาเนาะแล้วก็ต้องทำซ้ำๆค่ะ ต้องอดทน ที่สำคัญต้องมีความเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันจะส่งผลดีกับตัวเราเองในระยะยาวค่ะ Painpoint ที่ 6 ก็คือปัญหาเรื่องของวินัยและก็ความสม่ำเสมอค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาว่าตัวเองไม่มีวินัย ไม่สามารถทำได้สม่ำเสมอ เริ่มต้นได้ดีในช่วงแรกนะคะ แล้วก็หลุดไปตอนไหนก็ไม่รู้ ปัญหาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ความไม่มีวินัยหรือความขี้เกียจค่ะ แต่ว่าเรารอให้เรามีแรงใจหรือว่ามีพลังใจในการที่จะลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในทุกๆวันนะคะ แต่สิ่งที่จะทำให้เราไปต่อได้ก็คือการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วเราจะไม่ต้องกลับไปพึ่งแรงใจหรือว่าแรงบันดาลใจแรงจูงใจอะไรมากมาย เดียเคยมีปัญหาเรื่องของปวดหลัง แล้วมันก็มีทางออกที่เราต้องเลือกคือไปคลินิกกายภาพบำบัด หรือว่าเราจะเรียนโยคะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าหากว่าพาตัวเองไปยิมเนี่ยบางทีเราจะขี้เกียจเพราะว่านึกถึงเรื่องของรถติดบ้างอะไรบ้างต้องไปยิมก็ต้องใส่ชุดสวยด้วยใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจว่าจ้างคุณครูมาสอนที่บ้านโอเคราคามันอาจจะแพงกว่าไปยิมนิดหน่อยแต่พอบวกลบเรื่องของเวลาการเดินทางการต้องไปซื้อชุดสวยไปออกกำลังกายแล้วอีกอย่างหนึ่งการที่มีครูมาที่บ้านนะคะเขาจะเป็นคนคอยเตือนเราด้วยว่าเอ้ยเราถึงเวลาต้องเรียนแล้วนะถ้าเราเลื่อนครูไปหลายครั้งเนี่ยบางทีครูเขาก็จะบอกว่าเอ้ยลองจัดเวลาหน่อยมันก็เลยกลายเป็นระบบที่เราสร้างให้ตัวเองแล้วก็สามารถเรียนโยคะได้ครบ20ครั้งนะคะจนอาการปวดหลังเนี่ยหายดีเนี่ยค่ะมันก็คือระบบที่เราลองอาจจะต้องลองออกแบบให้มันเหมาะกับตัวเรานะคะว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจในที่นี้คือเป้าหมายของเดียเนี่ยคือหายปวดหลังแล้วเดียก็เลือกการเรียนโยคะเป็นทางออกก็เลยสร้างระบบโดยการให้มีคุณครูมาสอนที่บ้านมันก็เลยทำให้เราหนีไม่ได้เพราะว่าคุณครูก็พยายามที่จะนัดเราให้มันครบตามคอร์สที่เราลงกับเขาไว้ก็ช่วยได้เหมือนกันถัดมานะคะ pain point ที่7ก็คือบางทีเรารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มีทิศทางนะคะเรารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเราวนซ้ำไปซ้ำมาเนาะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการทำจริงๆเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรบางทีนะคะความตั้งใจเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่การหายปวดหลังแบบที่เดียมีเป้าหมายก็ได้คือมันเป็นอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่ามันต้องมีความหมายมันต้องสำคัญกับเราในตอนนี้เวลานี้นะคะมันถึงจะทำให้เราอยากที่จะลงมือทำมันต่อเนื่องจนเห็นผลค่ะ pain point ที่8ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะสิ่งแวดล้อมที่มันไม่เอื้อต่อการเติบโตของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบางทีเราอาจจะเจอมาจากการที่มีคนรอบข้างเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยหรือไม่สนับสนุนกับเรานะคะเวลาที่เราพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง คนรอบข้างเนี่ยอาจจะดึงให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าการที่เรากำลังเปลี่ยนอยู่เนี่ยเขาต้องปรับตัวไปกับเราด้วยอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยค่ะเพราะว่าคนรอบข้างเขาก็คุ้นชินกับการที่ตัวเราเนี่ยเป็นแบบเดิมพอเวลาที่เราเปลี่ยนเขาก็เลยไม่อยากให้เราเปลี่ยนเขาไม่ได้คิดร้ายหรือคิดไม่ดีกับเรานะคะเขาแค่ไม่อยากปรับตัวไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของเราเท่านั้นเองในกรณีนี้เราต้องเลือกว่าเราจะยอมให้คนอื่นเนี่ยมามีอิทธิพลกับชีวิตเรามากแค่ไหนหรือว่าเราอยากที่จะเป็นคนกำหนดชีวิตของเราเองมากกว่าค่ะ pain point ที่9นะคะก็คือบางทีเราจะเจอกับภาวะหมดพลังง่ายค่ะการพัฒนาตัวเองอะค่ะบางทีเราต้องสู้กับอะไรหลายอย่างจนเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยใช้พลังเยอะนะคะในการที่พยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือยกระดับชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นนะคะแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องกดดันตัวเองตลอดเวลาค่ะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำทุกอย่างให้มัน perfect สมบูรณ์แบบบางทีนะคะการพัฒนาตัวเองอาจจะเป็นการแค่กลับมาดูแลตัวเองก็ได้มีช่วงเวลาให้เราได้พักนะคะไม่ทำอะไรเลยบ้างก็ได้เรารู้ตัวเราเองอยู่ค่ะว่าเราอยู่ในเส้นทางที่เรากำลังเดินไปในเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ค่ะ pain point ที่10นะคะ pain point สุดท้ายแล้วอันนี้เดียวว่าสำคัญที่สุดเลยความไม่เชื่อมั่นในตัวเองค่ะถ้าหากว่าเราไม่เชื่อมั่นว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วอะค่ะจะพยายามมาเท่าไหร่เรามักจะกลับไปสู่จุดที่เราทำไม่ได้อยู่เสมอ เพราะว่าความคิดที่อยู่ในหัวเรานี่แหละที่มันบอกว่าเราเป็นคนแบบนี้เราเปลี่ยนยากเราเปลี่ยนไม่ได้ อันนี้เป็น pain point ที่สำคัญที่สุดอันตรายที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราไม่เชื่อมั่นในตัวเองมันก็ยากมากจริงๆนะคะ ในการที่เราจะเปลี่ยนแล้วเราทุกคนเนี่ยสามารถค่อยๆเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เราไม่ต้องไปคาดหวังให้ตัวเราเนี่ยเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือในแบบช่วงเวลาแป๊บเดียวค่ะ เราค่อยๆเปลี่ยนได้ เดียเป็นคนหนึ่งนะที่เคยหนัก 70 มาก่อนตอนที่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าเวลาที่เราโตขึ้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งนี้มันทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจ เราก็เลยอยากที่จะลดน้ำหนักพอเราลดน้ำหนักเราก็เห็นว่าเฮ้ยเรากลับมาเป็นคนที่หนัก 50 ได้เฉยเลยอะกว่าเดียจะทำให้ตัวเองเชื่อได้ว่าเฮ้ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันก็ผ่านมาหลายปีมากเลยนะคะ จากช่วงที่เรียนมหาลัยจนมาถึงช่วงที่ทำงานประมาณอายุ 30 แล้วอะนั่นคือเป็นเวลาเป็น 10 ปีนะคะ กว่าเราจะเชื่อว่าเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนจากคนที่เคยอยู่ในภาวะน้ำหนักเกิน มาสู่ภาวะน้ำหนักปกติได้ เดียเลยอยากจะบอกว่าเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้จริงๆเราอาจจะต้องมีจังหวะเวลาในชีวิตของเราที่เราอยากจะทำสิ่งนั้นค่ะแล้วเราก็จะเปลี่ยนไปเองค่ะ เราก็ฟังกันมาจนครบ 10 ข้อแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามา wrap up กันสั้นๆนะคะ ว่าสิ่งที่เราคุยในตอนนี้นะคะ มันแค่อยากจะเป็นการชวนคุยว่าการพัฒนาตัวเองอ่ะ มันไม่ได้เป็นการแข่งขันกับใครเลย มันเป็นการเดินทางของตัวเราเองค่ะ มันเป็นกระบวนการ มันเป็นไลฟ์สไตล์ เราไม่ต้องรอให้มัน perfect ค่ะ เราทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวัน แค่นั้นก็พอแล้วเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราสามารถทำได้ เริ่มได้ง่ายค่ะ แล้วก็การสร้างระบบหรือสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เราไปถึงเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ ที่อย่าไปมองข้ามค่ะ สำคัญที่สุดเลยคือเส้นทางเนี้ยมันจะพาคุณได้ตื่นเต้นไปเหมือนกับการเล่น roller coaster เลยค่ะ แต่ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้สำคัญที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเราเองนะคะ ว่าเรามีโอกาสที่จะทำได้ เรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้ หรือเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อะค่ะ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เรากล้าที่จะก้าวออกมาจาก comfort zone แล้วก็ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่มันดีขึ้นกับเราในวันนี้และในอนาคตค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็การพัฒนาตัวเองอะค่ะ มันคือการเข้าใจตัวเอง เดียก็เลยอยากจะฝากทุกคนไว้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นอีบุ๊กที่เดียทำขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่อยากจะลองดึงศักยภาพตัวเองออกมาผ่านการเล่าเรื่องเนี่ยแหละค่ะ แล้วคุณจะเห็นว่าการเล่าเรื่องเนี่ยมันสามารถพาคุณได้ไปถึงจุดไหนบ้าง ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เดียแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตัวเองมากขึ้น มีมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองมากขึ้น ถ้าหากว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามนะคะ หรือว่ากดแชร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ